สำหรับวันนี้ก็จะขอนำอานาปานสติกรรมฐานมาพูดกับบรรดาท่านทั้งหลายอีก เพราะว่าอานาปานสติกรรมฐานนี้เป็นกรรมฐานที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง ไม่ว่าท่านทั้งหลายจะเจริญพระกรรมฐานกองใด ถ้าหากว่าไม่ใช้อานาปานสติกรรมฐานเป็นบาทแล้ว ผลแห่งการเจริญพระกรรมฐานกองนั้นจะไม่มีผลสำหรับท่าน วันนี้ก็จะขอพูดต่อไปจากอาการของขณิกะสมาธิ เมื่อวันก่อน ได้พูดไปในรูปของขณิกะสมาธิ แต่ได้ว่าสำหรับวันนี้จะพูดไปถึงอุปจารสมาธิ แต่ก่อนที่นำเรื่องนั้นขึ้นมาพูด ก็จะขอนำเอาอุปสรรคของอานาปานสติกรรมฐานมาพูดเสียก่อน คือว่าอุปสรรคของอานาปานสติกรรมฐานนี่มีมาก หรือว่าเป็นกรรมฐานที่มีความละเอียด ฉะนั้นจะต้องสู้ต่อสู้กันหนัก ถ้าเราสามารถต่อสู้กับอานาปานุสติกรรมฐานได้ กรรมฐานกองอื่นๆก็ไม่มีความสำคัญ เราสามารถจะทำกรรมฐานอีก39กองได้ภายในกองละ7 วัน เป็นอย่างช้า อุปสรรคอันดับแรกก็คือว่าการทรงอารมณ์ ไม่ละเอียดพอ นั่นก็คือลมหยาบ อานาปานุสติกรรมฐานนี่อาศัยลมเป็นสำคัญ ถ้าวันใดปรากฏว่าลมหายใจของท่านหยาบ วันนั้นจะปรากฏว่าอาการคุมสติสัมปชัญญะคือการทรงสมาธิไม่ดีตามสมควร จะมีอาการอึดอัด บางครั้งจะรู้สึกว่าแน่นที่หน้าอก หรือว่าบางคราวจะมีความรู้สึกคล้ายๆกับหายใจไม่ทั่วท้อง จะมีอาการเหนื่อยหรือว่ามีอาการอึดอัดเกิดขึ้น ถ้าอาการอย่างนี้มีแก่ท่านทั้งหลาย หรือว่าเกรงว่าอาการอย่างนี้จะมี เมื่อเวลาเริ่มต้นที่จะเจริญพระกรรมฐานคือกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก ให้ท่านทั้งหลายชักลมหายใจยาวๆสัก 3-4 ครั้ง คือให้ใจยาวๆให้ใจเข้ายาวๆให้ใจออกยาวๆสัก 3-4 ครั้ง เพื่อเป็นการระบายลมหยาบให้หมดไป จากนั้นก็เริ่มกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออก แต่ว่าอย่าลืม การกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกนี่ อย่าบังคับให้การให้ใจเข้าออกหนักๆหรือว่าเบาๆอย่าบังคับให้ยาวหรือสั้นโดยการที่ตั้งใจทำอย่างนั้น ถ้าว่าทำอย่างนี้ไม่ถูก เพราะว่าการ เจริญอานาปานุสติกรรมฐานต้องการสติสัมปชัญญะเป็นใหญ่ ฉะนั้นลมหายใจของเราจะหนักก็ดีจะเบาก็ดีจะสั้นก็ตามจะยาวก็ตามปล่อยไปตามสภาพของร่างกายที่ต้องการ แต่นั้นว่าเราจิตเข้าไปรู้ไว้เท่านั้น หายใจเข้ารู้อยู่ว่าหายใจเข้า หายใจออกรู้อยู่ว่าหายใจออก หายใจเข้ายาวหรือสั้นหายใจออกยาวหรือสั้นก็รู้อยู่ นี่เป็นแบบหนึ่ง และอีกแบบหนึ่งในกรรมฐาน40ท่านให้กำหนดฐาน3ฐาน เพื่อเวลาให้ใจเข้าลมกระทบจมูก กระทบหน้าอก กระทบศูนย์เหนือสะดือ เวลาให้ใจออกลมกระทบศูนย์เหนือสะดือ กระทบหน้าอกกระทบจมูกหรือว่าริมฝีปาก ถ้าคนลมฝีปากเชิดจะกระทบริมฝีปาก ถ้าริมฝีปากงุ้มจะกระทบจมูกเป็นความรู้สึก แต่ว่าเพื่อความรู้สึกอย่างนี้ขอท่านทั้งหลายจงอย่าบังคับลมให้ใจให้แรง ปล่อยไปตามปกติแต่จิตตามนึกถึงเท่านั้น ขอให้ทำอย่างนี้จะมีผล ข้อสังเกต ถ้าเวลาเราให้ใจเข้าให้ใจออกความรู้สึกมีแต่เพียงว่ากระทบจมูกอย่างเดียว และสามารถจะจับความรู้สึกอย่างนี้ได้นานๆสักหน่อย ถ้าอาการอย่างนี้ปรากฏเพื่อทราบว่านั่นจิตของท่านทรงได้แค่อุปจารสมาธิ ถ้าสามารถรู้การสัมผัสสองฐาน คือให้ใจเข้ากระทบจมูก กระทบหน้าอก และให้ใจออกรู้กระทบหน้าอกกระทบจมูก สองจุดนี้ อย่างนี้แสดงว่าจิตของท่านเข้าถึงอุปจารสมาธิ ถ้ารู้ทั้งสามฐาน หายใจเข้ากระทบจมูกกระทบหน้าอกกระทบศูนย์เหนือสะดือ แล้วก็เวลาหายใจออกกระทบศูนย์เหนือสะดือกระทบ หน้าอกกระทบริมฝีปากหรือจมูก รู้ได้ชัดเจนอย่างนี้แสดงว่าจิตของท่านเข้าถึงปฐมฌาน นี่เป็นอาการสังเกต ถ้าหากว่าอารมณ์จิตของท่านละเอียดยิ่งไปกว่านั้น หรือว่าเป็นปฐมฌานละเอียด หรือว่าเป็นฌานที่สองฌานที่สาม อย่างนี้ท่านจะรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกมันไหลไปเหมือนกับกระแสน้ำไหลกระทบไปตลอดสาย ทั้งหายใจเข้าและหายใจออกอย่างนี้แสดงว่าจิตของท่านเข้าถึง ปฐมฌานละเอียดหรือว่าฌานที่สองหรือว่าฌานที่สาม สำหรับปฐมฌานลมยังหยาบอยู่แต่ถ้าว่าลมรู้สึกว่าจะเบากว่าอุปจารสมาธิ พอไปถึงฌานที่สองจะรู้สึกว่าลมหายใจเบาลงอีก ไปถึงฌานที่สามลมหายใจที่กระทบรู้สึกว่าจะเบามากเกือบไม่มีความรู้สึก ถ้าเข้าถึงฌานที่สี่ท่านจะมีความรู้สึกว่าไม่หายใจเลย แต่ความจริงร่างกายหายใจเป็นปกติ ที่ความรู้สึกน้อยลงไปก็เพราะว่า จิต กับประสาทห่างกันออกมา ตั้งแต่ปฐมฌานจิตก็ห่างจากประสาทไปนิดหนึ่ง มาถึงฌานที่สองจิตก็ห่างจากประสาทมากไปหน่อยหนึ่ง พอถึงฌานที่สามห่างไปมากเกือบจะไม่มีการสัมผัสกันเลย ถึงฌานที่สี่จิตปล่อยประสาท ไม่รับรู้การกระทบกระทั่งทางประสาททั้งหมด จึงไม่รู้สึกว่าเราหายใจ ข้อนี้เป็นข้อสังเกต